ฟังด่วนๆเลย ญี่ปุ่นตีข่าวใหญ่อิชิอิคุมทีมชาติไทย ด้านมาโน่ร่ำไห้อำลาสวยทัพช้างศึก ชนะสิงคโปร์ 3-1 ต่อลมหายใจคัดบอลโลก เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันแบบจัดเต็มแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์นะครับ คลิปนี้เนี่ยช่วงแรกเนี่ยหลังจากเพิ่งตื่นนอนมาเมื่อวานนี้ก็น่าจะมีความสุขกันไปนะครับ เพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ เก็บ 3 คะแนนสำคัญทำให้เป็นการต่อลมหายใจในการคัดบอลโลกนะครับ โอกาสในการลุ้นเข้ารอบ 18 ทีมสุดท้ายยังคงเปิดกว้าง แต่ถ้าดูจากวิธีการรูปเกมก็ต้องยอมแล้วว่ายังคงเป็นปัญหาเหมือนเดิมนะครับ มีช่วงหนึ่งที่เราเกือบจะโดน แต่ยังโชคดีที่ได้พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาลงมาเป็นทีเด็ด แอสซิสต์ให้สุพนัทเหมือนตายิงประตูนะครับ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าชนะปุ๊บ แต่ก็ยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่เยอะ มาโน่โพกิ้งนี่ก็ยังคง โอ้โห ต้องบอกว่ายังคงมีแท็กติกวิธีการที่ยังตันอยู่เหมือนกัน แต่เมื่อวานนี้หลังจบเกมมาโน่มีการล่ำไห้เหมือนจะเป็นการอำลาการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับ แต่พอตื่นมามันมีข่าวใหญ่มากกว่านั้นครับคุณผู้ชม พอล่าสุดนะครับ สื่อญี่ปุ่นหลายสำนักรายงานตรงกันไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับว่าตอนนี้มาซาทาดะอิชิอิ เฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นที่เคยคว้าแชมป์เจลีกกับคาชิมะแอนเลอร์ เป็นแชมป์มากมายกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่ และสื่อญี่ปุ่นก็ตีข่ายว่าโดอิชิอิถือเป็นโค้ชชาวญี่ปุ่นคนที่ 2 ต่อจากนิชิโนะที่ได้รับในการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย และไม่ใช่แค่สื่อญี่ปุ่นสื่อเดียว มีทั้ง Yahoo สปอร์ตนิชิ แล้วก็หลายสำนักเลย มันอารมณ์เหมือนข่าวตอนที่พี่เจย้ายมาคาวาซากิฟอนตาเล่ประมาณนั้นเลย สื่อญี่ปุ่นตีข่าวและเวลาสื่อญี่ปุ่นตีข่าวเนี่ย เขาค่อนข้างมั่นใจ แสดงว่าเขาไปรู้ข่าวทางฝั่งเอเย่นของอิชิมาแน่เลยนะครับ เพราะล่าสุดมันมีการเป็นไปได้เรียกได้ว่าพลิกล็อกอีกตลบเลย ถ้าญี่ปุ่นตีข่าวแบบนี้ ผมพูดเลยว่ามีโอกาสที่จะได้เห็นมาซาทาดะอิชิอิเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ เอาสิ พอผมตื่นมาเจอข่าวแบบเนี้ย ตอนแรกอิชิอิอ่ะทางฝั่งสมาคมฝั่งมาดามแป้งอ่ะก็มีการพูดคุยกันนะ หลังจบจีนมีการติดต่ออย่างที่พี่เจวรปัตรบอกเลย แต่ปรากฏว่าเหมือนว่าเฮ้ยจะยังไม่ใช่เพราะไม่ลงตัว แต่พอมาวันเนี้ยพอสื่อญี่ปุ่นลงเองอ่ะ ผมว่าเขาไปรู้ข้อมูลอะไรมาให้จับตาดูนะผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยรอติดตามนะครับเดี๋ยวเรื่องกระบวนการการหาเฮดโค้ชใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวรอกลับมาไทยกันให้หมดตอนนี้นักเตะไทยเดินทางกลับมาแล้วจะถึงประมาณเที่ยงบ้านเราน่าจะมีการพูดคุยผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงแล้วถ้าเป็นแบบนี้เพราะสื่อญี่ปุ่นต่างโหมกระแสข่าวนี้กันเยอะมากๆและอิชิอิเขาเพิ่งไปเตะบอล กับคาชิมะแอนเลอร์อำลาตำนานของทีมมาเพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงครับคุณผู้ชมถ้าเป็นอิชิอิจริงโอ้โห เรา ฟินแน่นอนนะครับเพราะว่านี่คือโค้ชที่แฟนบอลชาวไทยยกว่า สมควรที่จะเข้ามาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยคนต่อไปเอาสิครับเดี๋ยวรอดูขณะที่มาโน่โพกิ้งเนี่ย ก็น่าจะมีการแยกทางกันแหละเพราะว่าหลังจบเกมนะมาโน่โพกิ้งมีการล่ำไห้แล้วก็ได้มีการล่ำลานักเตะอะไรด้วยนะครับก็ได้มีการกอดแล้วก็ดูสีหน้าแววตาคือเขารู้เลยว่านี่เป็นเกมนัดสุดท้ายของเขาในนามทีมชาติไทยแน่นอนเขาก็เลยมีน้ำตาออกมานะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่ามาโน่ก็พาทีมชาติไทยมาได้ประมาณนี้แหละผมว่าเขาก็พามาได้ประมาณนึงแหละแต่ถ้าเกิดเราจะยกระดับไปเอเชียเนี่ยมาโน่เองก็ต้องไปฝึกฝนไปเรียกประสบการณ์มากขึ้นกว่าเดิมจริงๆนะผมว่าใน ระดับอาเซียนเนี่ยมาโน่เอาอยู่แหละแต่พอไประดับเอเชียซึ่งมันต้องมีวิธีการที่เยอะกว่านี้มาโน่โพกิ้งต้องใส่อะไรมาหลายๆอย่างเลยนะครับหลังจบเกมกันหน่อยมาโน่โพกิ้งพูดนะครับวันนี้ผมดีใจที่เก็บชัยชนะสำคัญสิ่งที่ทำให้ได้ต้องทำให้ได้เหมือนกันหลังจากที่พลาดในเกมแรกเกมนี้กลับมามีสมาธิทำให้ที่ได้อย่างดีครึ่งแรกเราเจอปัญหาสิงคโปร์ที่มีสปิริตที่ดีจากแฟนบอลเข้ามาเชียร์ทำให้กลับมาสู่เกมได้แต่ครึ่งหลังเราคุมเกมได้หมดก่อนจะเป็น2ประตูที่ยอดเยี่ยมของสุพนัทเหมือนตาที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ทีมเก็บชัยชนะได้นอกจากนี้นะครับก็บอกว่าอย่างแรกในเกมที่แพ้จีนทุกคนยังผิดหวังอยู่ที่ไม่สามารถชนะจีนในบ้านได้แต่อย่างน้อยวันนี้ก็ทำให้ทุกคนกลับมามีความสุขได้อีกครั้งจากชัยชนะที่ทำให้กลับสู่เส้นทางที่ควรจะอยู่ยังเหลืออีก4เกมเป็นสิ่งสำคัญที่เป็นไปได้อยู่แล้วในการไปบอลโลกรอบ18ทีม ส่วนอนาคตเขายังไม่อยากพูดถึงเพราะไม่ได้อยู่ในการควบคุมของตัวเองสำคัญที่ทีมมากกว่าเพราะเชื่อว่าหลังเกมกับจีนเนี่ยมีอะไรรบกวนสมาธิเยอะแต่ทุกคนก็พยายามควบคุมสมาธิและโฟกัสในเกมกับสิงคโปร์ส่วนธีรศิลป์แดงดามาโน่ชมก็บอกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้เล่นมา1เดือนซึ่งก็พยายามสร้างความฟิตรวมถึงพูดคุยก่อนเกมจะใช้ธีรศิลป์เล่นประมาณ30นาทีซึ่งเขาก็ทำได้ตามเป้าหมายที่ลงไปแล้วก็โชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดเขาบอกว่าด้วยคุณภาพของธีรศิลป์ลงมาเขาก็สามารถจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมยิงได้เลยเปรียบมุ้ยเป็นม้าที่มีอายุเยอะอาจจะเหนื่อยนิดแต่พอกลับมาฟิตก็กลับมาวิ่งได้ดีอีกครั้งแน่นอนว่าการเปลี่ยนตัวของเรามีผู้เล่นที่เปลี่ยนเกมได้ทำให้เราสร้างเกมรุกได้ช่วยกันทำงานได้ดีจนเก็บชนะได้ในนัดนี้เขาบอกว่าจะมีเกมอุ่นเครื่องทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็เอเชียนคัพก็เตรียมทีมดีๆแล้วก็จะมีผลงานแข่งขันที่ดีนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของมาโน่โพกิ้งนะครับก็ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามาโน่เขารู้ตัวเองแล้วว่านี่คือเกมสุดท้ายนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าคือไม่สามารถทนกระแสแฟนบอลไหวแน่นอนคือถ้ายังให้มาโน่ไปต่อเนี่ยมันก็ทรงๆนี้แหละเจออาเซียนชนะเจอเอเชียก็โดนแต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเพราะมาโน่ก็พาทีมชาติไทยมาสุดทางได้เท่านี้แหละครับคุณผู้ชมผมว่าเขาดีมากกับการคุมทีมชาติไทยเจอพวกอาเซียน ผมก็ขอขอบคุณมาโน่แล้วกันนะผมว่าน่าจะไม่ได้อยู่ต่อแหละแล้วบวกกับญี่ปุ่นตีข่าวใหญ่ว่าอิชิคุมทีมชาติไทยแบบเนี้ย โอกาสที่อิชิมาเนี่ยสูงมากส่วนมาโน่ก็แสดงเห็นว่าเขาก็ แบบอินกับฟุตบอลไทยนะน้ำตาไหลเลยหลังจบเกมนะครับส่วนในเกมเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหมันก็เป็นเกมที่เอาพูดตามตรงว่าเราชนะได้ด้วยความสามารถเฉพาะตัวนักเตะแบบ มากๆเหมือนกันนะลูกแรกเนี่ยโอ้โหเซนส์ฟุตบอลของเอกนิษฐ์กับสุภโชค ลูกที่2พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาลูกที่3สุพนัทยิงอย่างคมนะครับก็เป็นเกมที่ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะโอ้โหได้เห็นว่าคุณภาพนักเตะไทยพอไป up level เจลีกจับเขาไปเล่นในที่ที่ถูกเนี่ยเฮ้ยปรากฏว่าเขาก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสุภโชคซ้ายลากตัดในเคลื่อนที่เอกนิษฐ์เนี่ยครึ่งแรกเล่นโคตรดีเจ้าบุ๊กอะกระหายมากนะครับพร้อมโชว์ฟอร์มดึงหลบจ่ายบอลผมชอบลูกที่ตักหลังลายให้กับสุพนัทนี่คือเอกนิษฐ์เวอร์ชั่นที่สกอซ่าอุระวะปลุกปั้นเป็นแบบนี้ครับร่างกายลีแล้วเล่นเกมรับดีนะแย่งบอลกลับมาได้ตลอดโหเอกนิษฐ์ปัญญาตอนนี้เนี่ยสุดๆจริงๆโอ้โหเดี๋ยวบอกเลยว่าถ้าได้เล่นร่วมกับพี่เจเนี่ยมันแน่ๆเอกนิษฐ์มาสุพนัทเวอร์ชันยุโรปความคมเพิ่มเข้ามานะครับ ยิ่งไปอยู่ยุโรปยิ่งแข็งแกร่งมันถึงบอกไงว่าเราทำไมต้องส่งนักเตะไทยไปเล่นลีกต่างประเทศเยอะๆเพราะลีกต่างประเทศจะทำให้เด็กเตะเหล่านี้พัฒนามากขึ้นกว่าอยู่ในประเทศแน่นอนมันก็การันตีพี่มุ้ยเนี่ยเล่นลีกต่างประเทศแบบเยอะลงมาแอดเลย พี่อุ้มพี่เจโอ้โหทุกคนเป็นแกนหลักได้หมดนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งชัยชนะที่ไปต่อได้สำหรับทีมชาติไทยทำให้เรายังมีความหวังในคัดบอลโลกหนนี้อยู่ความหวังเรายังไม่จบนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีและกันแต่ถ้าเกิดเราอยากจะไปบอลโลกรอบ18ทีมเราต้องมีดีกว่านี้เราต้องมีอะไรดีมากกว่านี้ถ้ามีเท่านี้ยังไม่พอแน่นอนแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ย พอเราโดนด่าอะไรกันเยอะๆผมว่าเราจะทำให้มันดีขึ้นนะครับเดี๋ยวรอดูเลยโค้ชคนใหม่ผมเชื่อว่าอิชิมีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะสื่อญี่ปุ่นต่างประโคมข่าวตีข่าวขนาดนี้แล้วเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอเขากลับมาที่เมืองไทยมีการประชุมเดี๋ยวน่าจะมีการสรุปกันในวัน2วันนี้ผมเชื่อว่ามีโอกาสจะได้อิชิค่อนข้างสูงเหมือนกันพอญี่ปุ่นตีข่าวแบบนี้นะครับส่วนมาโน่ก็ขอขอบคุณแล้วกันที่ทำเป็นให้โค้ชทีมชาติไทยแล้วก็พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ AFF ได้ถึง2สมัยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนักเตะขอบคุณทีมงานทุกคนที่ไปนะครับทุ่มเทสุดแรงใจมาดามแป้งเขาทุ่มเทดูแลทุกอย่างเรื่องนอกสนามนะครับก็เป็นชัยชนะที่ต่อความหวังในการลุ้นไป บอลโลกรอบ 18 ทีมสุดท้ายโซนเอเชียต่อไปของทัพช้างศึกคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยนะครับที่สำคัญอย่าลืมนะนี่เลยนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm รวมไปถึงนะครับเกรนเน่ Granola with cereal โอวัลตินเพียงแค่20 บาทเท่านั้นก็ยังคงไปอุดหนุนกันได้ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ